กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ วันนี้ผมพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ยังเป็นโฉมกระจังหน้า สาม เส้นอยู่นะครับ ยังเป็น Minor Change ปี สิบสี่ อยู่ แต่ตัวรถนะครับ เป็นปี สิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก นะครับ โคมไฟหน้าชุดไฟหน้าก็เป็นชุดโคมเดิมๆนะครับ เป็นฮาโลเจน นะฮะ เป็นฮาโลเจน multi-reflector แบบนี้ นะครับ กระจังหน้า สาม เส้น นะซึ่งเป็นโฉม Minor Change ปี สิบสี่ นะครับ ตรงนี้กันชนหน้านะครับ สวยๆ งามๆนะฮะ รายละเอียดรถคันนี้นะครับ นะฮะ ราคาถูกด้วยนะครับ คันนี้ ก็ยังเป็นโฉมที่นิยมอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องราคานั่นเองนะ ถ้าปี สิบเจ็ด อย่างเช่นฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีราคาที่เลขสี่ขึ้นไปนะฮะ แต่เป็นโฉมนี้อยู่ราคาอยู่ที่สามกว่าๆสามปลายๆนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าโลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเท่าไหร่นะฮะ แต่ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ ก็เป็นราคาที่ฟังแล้วดูโอเค จับต้องได้นะฮะ ด้านหน้าก็สวยเดิมเลยนะครับ ไปต่อกันที่ล้อ นะครับ ล้อแม็กนะครับอลลอยเดิม ปัดเงาจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย จากโตโยต้าเลยนะครับ เหลี่ยมสันของตัวรถต่างๆเนี่ยคมชัด ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มอะไรทั้งสิ้นนะฮะ กันชงกันชนแนบสนิทติดกันเลย นะครับ ตรงนี้รถสวยเดิมๆนะครับ เพิ่มเติมคือราคาที่โอเคนะสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่งวดแล้วประมาณ เจ็ดพัน หกพัน ปลายๆ เจ็ดพัน นะครับ กระจก อ่าสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้ นะมือเปิดโครเมียมนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีกิ๊บโครเมียมตกแต่งมานะครับ เป็นโฉมของ หนึ่งจุดหก ตัว G นั่นเองนะครับคุณผู้ชม กระจกเดิมแท้ทุกบาน กระจกเดิมแท้โตโยต้าติดศูนย์ทุกบานนะครับ มีฟิล์มติดมาให้คันนี้น่าจะสัก สี่สิบ นะฮะ สี่สิบ หกสิบนะนะ ประมาณนี้นะก็มีฟิล์มติดมาให้นิดหนึ่งนะครับ ไม่ได้หนามาก แล้วก็ไม่ได้สว่างจน จนแสงเข้าง่ายนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะก็จะแตกต่างกันกับแตกต่างจากตัว Minor Change ปี สิบเจ็ด อยู่นะฮะ Minor Change ปี สิบเจ็ด เนี่ยไฟท้ายจะเป็น สอง ชั้นแบบนี้ นะครับ ส่วน Minor Change ปี สิบสี่ ไฟท้ายจะเป็น สาม สาม ชั้นนะครับ แบ่งเป็น สาม ท่อนอย่างนี้ ชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่าง นะครับ สวยเดิมนะครับ คันนี้โลโก้โลโก้ติดอยู่ครบถ้วน นะครับ รายละเอียดของสีก็คือเนียนกริบนะกันชนท้าย นะแนบสนิทติดกันนะครับ ตรงนี้รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเปิดฝาท้ายให้ดูนะฮะความกว้างแล้วก็หัวนงหัวน็อตต่างๆของตัวรถนะครับ นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ห้องเก็บของด้านหลังนะครับ ก็กว้างนะฮะกว้างขวางดีนะครับสำหรับ Altis นะครับ ก็เป็นรถ segment ที่ค่อนข้างจะเป็นขนาดกลางค่อนใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ที่เก็บของค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของหัวน็อตต่างๆของฝาท้ายนะครับ ก็เป็นฝาท้ายเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับ แบบนี้เลยนะฮะ ไล่ขึ้นไปให้ดูนะครับรอยซีลต่างๆนะฮะซีลเดิมนะครับเล็บจิกเข้าปกติ นะครับบุ๋มอยู่เลยนะฮะสวยงามนะครับสำหรับฝาท้ายนะครับตรงนี้เคลียร์กันไปทีละจุดนะครับคุณผู้ชม หัวน็อตเดิมๆนะครับไปดูโครงสร้างด้านหลังนะฮะ ดูโครงสร้างด้านหลัง อ่ะยางอะไหล่มีนะครับเครื่องมือแม่แรงเรามีให้ครบหมดนะครับตรงนี้ โครงสร้างด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คนะครับเห็นตั้งแต่เม็ดแรกมาเลยนะครับไล่มา ไล่มาเลยนะฮะเม็ดอาร์คคมๆกลมๆแบบนี้นะครับรอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมแบบนี้สวยๆนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรถ Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม ก็ถือว่า จับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้ แล้วก็รถก็ยังมีรูปโฉมที่ยังทันสมัยอยู่นะครับถึงจะไม่ใช่ Minor Change ตัวล่าสุดก็ตามนะครับแต่ก็ยังทันสมัยอยู่นะฮะสำหรับคนยังนิยมกันอยู่นะครับลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะสำหรับตัวนี้นะครับไปดูต่อ ในส่วนของเลขไมล์นะครับนี่เลย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โลเลขไมล์นะสำหรับรถปี สิบห้าจุดสิบหก ถือว่าโอเคเลยภายในเป็นสีเบจนะครับตัดกับสีดำนะฮะหลักๆเขาเรียกสีเบจนั่นแหละฮะเบาะเป็นสีเบจเบาะหนังเดิมๆสีเบจแบบนี้ นะครับเบาะหนังสวยเลยนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดของเบาะหนังอะไรทั้งสิ้นนะครับเบาะเดิมๆนะครับ สวยงามนะครับรถพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ มองเห็นแบบนี้เลยนะครับสวยงามแบบนี้เลย แผงประตูนะครับไล่กันมา แผงประตูแดชบอร์ดด้านล่างเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีเบจมือเปิดโครเมียมนะครับ ถัดมาด้านล่างหน่อยนึงก็เป็น กระจกไฟฟ้านะครับปรับออโต้ได้นะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับตรงนี้ นี่ แล้วก็เป็น กระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยนะครับระบบสตาร์ทนะครับยังเป็นกุญแจบิดสตาร์ทอยู่นะฮะตรงนี้ผมไม่ได้หยิบกุญแจมาด้วยนะต้องขออภัยเดี๋ยวพาไปดูต่อด้านในก่อนนะครับ ด้านในนะครับเครื่องเล่นนะครับเครื่องเสียงนะครับเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี อาร์ ได้หมดนะครับอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมแล้วก็มีแต่งลายไม้มาให้ด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบสี่ จริงๆที่ผมติดพูดว่าปี สองพันสิบสี่ เนี่ยคือคันนี้มันเป็น minor change ปี สองพันสิบสี่ นะแต่ตัวรถนะครับมันเป็นปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้ที่เป็น change สิบสี่ เนี่ยก็จะมีตกแต่งลายไม้มาแบบนี้ด้วยนะสำหรับคอนโซลตรงในส่วนของเครื่องเสียงนะครับระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์เดิมๆอนาล็อกปรับได้สี่ระดับนะครับหัวเกียร์เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับตรงนี้นี่เลย ซี วี ที จะมีแค่ D กับ M นะครับ ดี เอส หรือ ดี เอ็ม อะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้นะถ้าเป็นออโต้ธรรมดามันก็จะลากมา ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี เอส แอล อะไรพวกนี้อันนี้คือออโต้ธรรมดาถ้าเป็น ซี วี ที ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมจำไว้ด้วยนะฮะตรงนี้นะครับผมชี้แจงให้ฟังนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของภายในนะครับเดิมๆทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวไปดู ด้านหลังแล้วก็จะไล่ไปให้ดูห้องเครื่องให้นะครับคุณผู้ชม กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับตรงนี้ ด้านหลังนะครับเบาะหนังเดิมๆนะครับคุณผู้ชม เบาะหนังสีเบจเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ สวยเดิมทุกอย่างนะฮะ เลขไมล์แสนห้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทได้เลขไมล์แสนห้าไปใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะใครที่สนใจติดต่อผมมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมก็ add ไลน์กันเข้ามาได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของห้องเครื่องครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะฮะจริงๆสองตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะครับไม่ว่าจะ Change สิบสี่หรือ Change สิบห้านะครับก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยเรื่องแรงม้านิดนึงนะครับเครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกัน Duo วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ ตรงนี้เบ้าโช้คนะครับเดิมๆเลยนะก็มีเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับ นี่ นะครับ ใช้งานสวยงามเลยนะในส่วนของฝากระโปรงนะครับมีรอยนะฮะตรงนี้ต้องแจ้งกันตรงๆนะครับ มีตรงไหนก็บอกว่ามีนะซื้อขายรถกับผมดูคลิปผมนะครับผมพูดตรงๆหมดทุกอย่างเนี่ยมีขันมีรอยไขมานะครับเก็บงานสีมาฝากระโปรงเนี่ยงานสีน่าจะเป็นข้างหน้าที่อ่าพวกรอยสะเก็ดหินนะครับตรงนี้แต่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับคันนี้ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยไม่ได้ลอกนะครับสติกเกอร์แท้เลยไม่ได้ลอกแน่นอนนะครับ อ่าสติกเกอร์แบบนี้นะครับมอกสติกเกอร์โรงงานนะครับซีลเนี่ยก็ไม่ได้ซ่อมนะครับดูฝากระโปรงมันไม่ได้มีอะไรมานะครับซีลเดิมๆกดเข้าแบบเนี้ยนะครับซีลไม่ได้ซ่อมนะครับฝากระโปรงไม่ได้ซ่อมอะไรมาก็มีเก็บงานสีมาตามปกติของรถมือสองนะครับถ้ามีสะเก็ดหินอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บงานสะเก็ดหินนะครับ คงไม่มีใครชอบนะครับเรื่องที่แบบว่าฝากระโปรงรถเป็นรอยอะไรเงี้ยนะคงไม่มีใครชอบอยู่แล้วนะฮะก็ต้องเก็บงานตรงนี้นิดนึงนะครับแต่โครงสร้างอื่นๆคือเดิมหมดทุกอย่างนะครับแก้มขวาคานหน้าคานขวานะครับนี่ไล่มาให้ดูเลย นะครับ ถ้ารถมีโดนหน้าเนี่ยพวกคานพวกอะไรเนี่ยมันต้องเห็นแล้วหัวน็อตนี่ยังเดิมอยู่เลยนะครับหม้อนงหม้อน้ำนี่เดิมนะครับ ไล่มาให้ดูเลยนะครับแต่ดูในส่วนของเหล็กกันชนหน้าด้วยนะฮะเหล็กคานหน้าเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับ ถ้ารถมีโดนหน้ามาเนี่ยครับพวกนี้ไม่อยู่ละนะครับต้องมีคดมีงอบ้างอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานมาแบบนี้เลย นะฮะดูรถนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะฮะ อ่า Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วก็เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับทำไมถึงผมถึงใช้คำว่าแค่คำว่าแค่สำหรับรถปี สิบห้าจุดสิบหก ถือว่าแค่นะครับรถวิ่งวิ่งใช้งานมาปกติมากคุณลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ปีสิบห้านะครับแล้วก็ตอนนี้ปียี่สิบสามรถแปดปีนะครับวิ่งมาแสนห้าตกปีเฉลี่ยหนึ่งปีหมื่นกว่าโลเองนะครับปีหนึ่งหมื่นกว่าโลแล้วหารด้วยสิบสองต่อเดือนอีกเดือนหนึ่งวิ่งอยู่พันนิดๆนะฮะสำหรับคันนี้เดือนหนึ่งวิ่งพันนิดๆเองนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับรถใช้งานปกติเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้อัลติสหน้านี้ไว้ใช้งานนะครับเป็นหน้ากระจังหน้าสามเส้นแบบนี้นะครับก็ติดต่อผมมาได้นะครับยังเป็นโฉมที่นิยมกันอยู่แล้วก็อารมณ์อะไหล่อะไรต่างๆเยอะครบถ้วนนะไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่แพงอะไรด้วยนะครับเครื่องยนต์ก็อึดถึกทนอยู่แล้วนะฮะเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเองนะครับราคาก็คุ้มด้วย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับติดต่อมาได้ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดู สำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครสนใจติดต่อผมมาเลยนะครับได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อคืนก็ตีสามก็ยังมีคนโทรมาอยู่นะครับผมก็งงใจอยู่เหมือนกันแต่ก็พูดไปแล้วนะก็โทรมาผมกล้าโทรผมก็กล้ารับนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ